こんにちは กลับมาพบกับผม RiKuGZ นะครับผมวันนี้ก็จะมาประกาศย้าย Discord นะครับไปอยู่ Discord ใหม่นะครับเนื่องจากว่า Discord เก่าของเรานั้น ห้องมันเละเทะทุกอย่างมันเละไปหมดเลยนะครับ ก็เลยจะย้ายมาอยู่ที่ดิสใหม่นี้นะครับมีชื่อว่า Hello Friend นะครับหรือสวัสดีเพื่อนนะครับผมนะก็เป็น Discord ใหม่ของผมเองนะที่เพิ่งสร้างขึ้นมานะครับก็ยังสร้างได้ไม่นานมากนะแล้วก็ยังไม่มีห้องอะไรที่แบบ <laughs> ยังไม่อะไรมากนะครับ ก็ใครที่อยากเข้าก็สามารถเข้ามาในห้องนี้ได้เลยนะครับ เข้ามาเล่นเกมเข้ามาพูดคุยอะไรต่างๆ ในห้องใน Discord นี้ได้เลยนะว่าดิสเก่าก็ยังเปิดอยู่แหละแต่จะไม่ได้อยู่ดิสนั้นแล้วนะเพราะว่าดิสมันรกมากนะครับผมนะก็เลยอยากจะย้ายมาอยู่ดิสใหม่นะครับจัดระเบียบ Discord ใหม่นะครับให้มันดูแบบ ดูสบายตาดูแบบอะไรง่ายขึ้นเนี่ยครับเพราะว่าไอ้ดิสเก่ามันเละไปมากเลยนะครับผมนะก็ใครที่อยากเข้านะก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับลิงก์ตั้งแต่ลิงก์คลิปนี้ไปเรื่อยๆเลยตั้งแต่คลิปนี้ไปเรื่อยๆนะครับลิงก์ Discord ใหม่นะครับผมนะจะแปะไปเรื่อยๆเลยส่วน Discord เก่านี้ ก็จะไว้อย่างนั้นแหละนะครับไม่รู้ว่าใครจะอยู่หรือไม่อยู่ไม่เป็นไรนะครับผมนะสามารถเข้ามาได้เลยนะครับไม่ว่าจะเข้ามาพูดคุยเล่นเกมอะไรต่างๆกับ คนในนี้นะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีใครเข้านะเพราะว่าเพิ่งสร้างนะครับก็อย่าลืมเข้ามากันเยอะๆนะครับผมนะโอเคนะครับผมก็มีแค่นี้ครับบ๊ายบายครับผม